สำรวจสภาพ ของความสูญเสียต่างๆ อ่ะพิธีกรว่าไปก่อน พี่น้องครับ
ไม่ได้ผมไม่ได้
พี่น้องครับ
ไม่ผมจะถ่ายทอดซ้อนไม่ได้เพราะพอดีตอนนี้ผมใช้ลำโพงถ่ายทอดอยู่
เสื้อแดง ท่านนี้ ชื่อ คุณพี่วสันต์ผู้ทองครับพี่น้องครับ คือวีรชนของคนเสื้อแดงอีกหนึ่งนอกจากคุณลุงรวมทองไพวัน ถามว่าเราต้องการให้เป็นอย่างนี้ไหมไม่ แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะ การต่อสู้ มีการสูญเสีย เพราะ การต่อสู้แต่ละครั้ง ไม่ได้มาด้วยการร้องขอ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณสองหกหนึ่งหรือเปล่าครับ อ่าเอาโอเคแล้วออกสดเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นให้เขารายงานเลย
ครับรายงานเลยโอเค
ตอนนี้ผมอยู่ตรงแยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับทหารเป็นปะทะประชาชนนะครับตอนนี้ผมมีรูปถ่ายท่าน คนเสื้อแดงของเราโดนยิงที่หัวนะสมองกระจายเลยนะครับมีรูปถ่ายยืนยันนะครับว่าทหารใช้อาวุธนะครับนะคนโดนยิงบาดเจ็บสองรายนะครับโดนที่ไหล่นะครับแล้วตอนนี้มีการยิงมาที่ บริเวณอนุสาวรีย์การยิงขู่เลย สไนเปอร์นะครับยิงปะทะกับไอตัวฐานของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับกระจายอยู่นะตอนนี้เราพยายามหลบให้คนถอยออกมาแล้วตอนนี้ นักอาวุธก็บอกให้หยุดยิงเจรจาหยุดยิงนะครับตอนนี้เสียงปืน เงียบไปแล้วนะครับเงียบไปแล้วนะครับผู้สูญเสีย
ยังไงต้องเอาศพเพื่อนเรากลับมาให้ได้นะ
เราครับมีอะไรสอบถามไหมครับพี่
ครับยังยังไงก็คนที่ตายเนี่ยเราต้องอย่าให้เขาเอาศพไปนะเราต้องเอามาเองนะเอามาที่เวทีใหญ่เลย
ฮัลโหลครับ ที่โดนยิงที่ศีรษะนี่เสียชีวิตนะครับ
ครับก็เอาเอาศพมาที่เวทีใหญ่เลย เอาศพมาที่เวทีใหญ่เลย
อ๋อไปแล้วไปตอนนี้เขาลำเลียงไปที่เวทีใหญ่แล้วครับผม
ครับผมครับผม
ครับครับที่ตรงเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเป็นรถอายะปั้นเกตและก็อลิสมันอยู่ที่นั่นเป็นฝ่ายเจรจาให้ทหารหยุดยิงนะครับ
ครับผม
เข้ามา เหรอครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้สัญญาณไม่เจนแล้วครับเดี๋ยวผมติดต่อเข้าไปอีกครั้งนะครับถ้ามีเหตุการณ์คืบหน้าตอนนี้เสียงปืนสงบไปแล้วครับไม่มีการยิงละ
ครับผม